น่าจะเคยได้ยินเนาะว่าทำจมูกปุ๊บเปลี่ยนเลย มันมีปัญหาจะทะลุค่ะ แล้วก็มีเหมือนติ่งกระดูกอ่อนนะคะ
คนดีสไตล์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคนดีสไตล์ไม่ได้พูดถึงชื่อช่องตัวเองมานานมากๆ เพราะว่าตั้งแต่ปีนี้เลยมั้งเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับคลิปที่มานั่งคุยแบบนี้เลยอะส่วนใหญ่จะเป็นการพากย์เสียงหรือว่าการ vlog ออกไปทำนู่นนี่นั่นต่างๆ มากกว่า มีเขินนิดนึง แต่ก็โอเค เดี๋ยวเมย์จะ comeback แล้วค่ะ จะกลับมาแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ วันนี้เมย์มาคนเดียว เพราะว่าคิดว่าเรื่องที่ควรพูดอะมันเป็นแค่เมย์คนเดียวที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การพัฒนาที่แบบมาไกลมากๆ ก็เลยฝากคนดีเป็นคนดูแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์หน่อยละกันนะคะ โอเค ทุกคนอาจจะเห็นชื่อคลิปอยู่แล้วว่า เราจะมาแฉหมดเปลือกเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมของเมย์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาของเมย์คือมีอะไรบ้างตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบันนะคะ อย่างแรกก็คือเมย์ไปทำจมูกมานั่นเอง จมูกเนี่ยมันเป็นเหมือน center ของใบหน้าทุกคน น่าจะเคยได้ยินเนาะว่าทำจมูกปุ๊บเปลี่ยนเลย มันเป็นสิ่งแรกที่ ควรทำก่อนเพื่อมาเช็คว่าโอเค ในเมื่อพอเรามีจมูกแล้วเนี่ย ส่วนต่างๆ อื่นๆของใบหน้าเราควรจะปรับอะไรเพิ่ม หรือว่าจะพัฒนาอะไรเพิ่มได้นะคะ จริงๆ ตอนที่เมย์เริ่มทำช่องเลยอะนั่นก็คือเมย์มีจมูกแล้วค่ะ ก็คือเป็นจมูกที่ผ่านการศัลยกรรมมาแล้วเหมือนกัน แต่อาจจะไม่เคยบอกในช่องว่าเมย์ทำจมูกเนาะ แต่อันนั้นอะเป็นจมูกแท่งแรกของเมย์ค่ะ และอันเนี้ยปัจจุบันตอนเนี้ยที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นจมูกแท่งที่สองของเมย์ค่ะ นี่ เราไม่ได้เสพติดศัลยกรรมนะคะ แต่ว่าที่เราจะต้องแก้เนี่ยมันมีปัญหา อย่างทรงเก่าเนี่ยมันมีปัญหาจะทะลุค่ะ ก็คือปลายใสมากใส่มานานแล้ว ใส่มานานมากๆ แล้วก็มีปัญหาการเอียงนิดนึง แล้วก็มีเหมือนติ่งกระดูกอ่อนนะคะ ติ่งเนื้ออยู่ในรูจมูกทั้งสองข้างด้วย จริงๆแล้วอะเรื่องของข้อบกพร่องอะทุกคนอาจจะไม่ได้เห็น นั่นมันถูกต้องแล้ว เพราะว่าจะทำงานอะเนาะ ใช้หน้าทำงาน ใช้หน้าออกกล้องอะเราก็ต้องหามุมที่เราสวยที่เรามั่นใจอยู่แล้วในการใช้หน้าออกกล้องถูกไหมคะ ทุกคนก็เลยอาจจะไม่เคยเห็นแต่จริงๆแล้วอะเมย์ก็มีข้อบกพร่องค่ะ อย่างจมูกเมย์เมย์ก็มีข้อบกพร่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาที่แบบต้องเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆ อันนี้เราก็เลยได้ดั้งนี้มานะคะ แต่ว่าดั้งนี้เมย์ก็ได้มาจาก Century Clinic นั่นเองค่ะทุกคน เป็นคลินิกศัลยกรรมตัวท็อปของประเทศไทยค่ะ มั่นใจในฝีมือคุณหมอมากๆ แล้วก็มั่นใจในตัวคลินิกด้วยนะคะ ว่าจะทำให้เราพัฒนาและไปต่อได้ปังมากๆ เมย์ก็เลยเลือกที่จะมาเปลี่ยนแปลงแล้ว แล้วก็เลือกที่จะมาเป็นลูกสาวที่ Century Clinic นั่นเองนะคะทุกคน จริงๆ อันเนี้ยคลิปทำจมูกเนี่ยเมย์ก็มีลง before after ให้ทุกคนดูอยู่ใน TikTok เหมือนกัน เดี๋ยวมาแปะคลิปให้ดูด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าปัจจุบันยังไม่หนึ่งเดือนเลย แต่ทุกคนก็คือทักว่ายุบไวมาก ทรงสวยมาก พุ่งมาก และตอนนี้ก็คือทุกคนแคปหน้าเมย์ไปให้คุณหมอดูแล้ว ไปให้คลินิกดูแล้วว่าอยากได้ทรงนี้ทรงนี้อะไรเงี้ย นี่เราก็แบบแอบดีใจ แล้วก็แบบดีใจแทนคลินิกด้วย เพราะว่าเออทำแล้วสวยมันก็ทำให้เราแบบมั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้นอะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนอื่นๆของใบหน้าเมย์เนี่ยก็จะมีเรื่องของ ปรับรูปหน้า ก็คือเมยไปแว็กซ์หน้าผากมาด้วย เพราะปกติเมยจะเป็นคนหน้าผากแบบ มีแบบมีจะงอยอ่ะเป็นใบโพเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ยตึง แล้วมันทำให้สัดส่วนของใบหน้าค่ะ มันไม่เท่ากัน จมูกมันดูยาวไปอะไรอย่างเงี้ย เมยก็เลยไปแว็กซ์หน้าผากมา ปัจจุบันก็คือได้ทรงอย่างนี้เลย ก็คือดูละมุนขึ้น อันนี้คือชอบมากๆ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเลย แต่ว่ามันรู้สึกเปลี่ยนไปมากๆเลย อันนี้ก็คือดีมากๆ แล้วส่วนที่สองก็คือไปฉีดคางค่ะ ก็คือพูดไปแล้วเนาะว่าสามส่วนอ่ะมันไม่เท่ากันถูกไหม ก็เลยไปเติมคางมานิดนึง อันนี้ก็คือเป็นการใช้ฟิลเลอร์ค่ะ ไม่ต้องถึงขั้นใส่ซิลิโคน เพราะว่าเราเหมือนกับมีอีกนิดนึง เติมอีกนิดนึง มันก็ดูแบบ balance แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยทำมา ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ ปรับรูปหน้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลิฟต์กรอบหน้าก็เคยทำมา ฉีดลดกรามก็เคยทำมาอ่ะเติมขมับก็เคยนะ แต่ตอนนี้อาจจะสลายไปแล้ว เออ เคยเติมฟิลเลอร์ขมับมาเหมือนกัน เรื่องของทรงคิ้วก็เหมือนกัน อย่างอันนี้ก็คือพี่กิ่วนะคะ ในระบิดใบหน้าใบนี้ให้เมยนั่นเอง แล้วก็พี่กิ่วเป็น เป็นช่างแต่งหน้าคนแรกๆเลยที่ปรับทรงคิ้วให้เมยนะคะ เพราะว่าคิ้วเมยอ่ะด้วยความที่ขนเยอะแล้วมันก็หนามากทุกคน มันเลยดูเหมือนแบบ ชินจังอ่ะ แล้วมันบางทีมันดูแบบหน้ารกดุดุอะไรอย่างเงี้ย การปรับโครงคิ้วช่วยได้มากๆค่ะ นี่ก็คือแบบเนี่ยประมาณนี้ก็ได้ใบหน้านี้เลยเนาะ อีกหนึ่งสิ่งบนใบหน้าที่ปรับนิดปรับหน่อยก็ดูดีขึ้นนั่นก็คือฟันค่ะ จริงๆคลิปก่อนๆเนาะเมย์จะมีเขี้ยวใช่ไหมเขี้ยวข้างนี้ แต่ตอนนี้เมย์ไปแปะวีเนียร์มาค่ะทุกคน ก็คือปรับให้ขาวขึ้นแล้วก็ให้ฟันมันเรียงตัวสวยมากขึ้น ที่นี่เลย ที่นี่ทำดีแล้วก็ราคาเป็นกันเอง แล้วก็ใส่ใจคุณหมอใส่ใจการทำมากๆเลย ถัดจากใบหน้าเรื่องของ body บ้างเนาะ body เมย์ก็จะมีไป up size ค่ะทุกคนไปทำน้องน้องหนุ่มนมมานะคะ อันนี้ก็คือ อาจจะไม่เคยบอกใคร แต่ก็เออบางคนก็รู้บ้างแล้ว อืมก็คือไป up size มา แต่มันก็คือ up มาตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ก็คือเป็นไซส์ที่ถูกการ up มาแล้วนะคะ up มาเท่าไหร่หรอ ก็จำไม่ได้เพราะมันนานมากๆแล้วอะค่ะ แต่ว่าปกติอะเมย์เป็นคนที่ซ่อนรูปอะทรงเมย์ซ่อนรูปคือถ้าใส่เสื้อตัวใหญ่ๆก็ไม่ได้เห็นชัดอะไรขนาดนั้น แต่พอใส่ที่แบบรัดรูปก็จะเห็นอยู่ ใส่บิกินี่ก็จะดูแบบโอ้ อะไรอย่างเงี้ย มีหน้าอกหน้าใจอยู่เหมือนกัน ประมาณนี้ อืมศัลยกรรมที่เป็นซิลิโคนเข้าร่างกายมันก็มีคือจมูกกับหน้าอกค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องแบบผิวๆเลยค่ะทุกคน นั่นคือแบบสครับผิว ขัดผิว ให้เราแบบผิวเนียน ผิวสะอาด ผิวไม่ดูเป็นเปลือกส้มเนาะ ผิวสวยไม่จำเป็นต้องขาวเนาะ เพราะเมย์ก็ไม่ได้ขาวนะ ผิวสวยคือผิวที่อยู่ในเฉดของตัวเอง แล้วมันดูสว่าง มันดู bright มันดูเนียน มันดูแบบ น่าสัมผัส น่าหอมอะไรเงี้ย เออสำหรับเมย์เมย์รู้สึกว่าอันนั้นน่ะคือผิวที่สวย แล้วก็จะมีเรื่องลบรอยสักไง ลบรอยสัก ลบรอยแผลเป็นที่เมย์ไปทำมาที่ต้นแขนเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็คือเนี่ย หายไปเกลี้ยงนะ หายไปเยอะมากเหมือนกัน แต่ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายเรื่องของ body ก็คือออกกำลังกายค่ะ ถ้าออกกำลังกายได้บ้าง ก็จะดีดีต่อสุขภาพด้วย แล้วก็ดีต่อสัดส่วนของเราด้วย และในปีนี้ทุกคนน่าจะรู้กันมาบ้างแล้วเหมือนกันว่าเมยจริงจังกับการประกวดนางงามมากๆนะคะทุกคน คลิปนี้จะบอกทุกคนว่ามีอีกหนึ่งเวทีหนึ่งที่จะเป็นประตูด่านแรกสู่ความสำเร็จของเมย สู่การพัฒนาของเมย นั่นคือเวที Miss Surgery Thailand นั่นเองค่ะ ที่เมยตัดสินใจลงประกวดเวทีนี้ เพราะเมยชอบในคอนเซปต์ของเขามากๆ เขาบอกเสมอว่าเขาจะเป็นเวทีสู่การพัฒนาของคนทุกคน ให้โอกาสทุกๆเพศจริงๆ เพราะว่ามีทั้งผู้ชายประกวดด้วย มีทั้งสาวประเภทสองด้วย แล้วก็มีทั้งผู้หญิงด้วย เมยรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือประตูด่านแรกที่จะทำให้เมยก้าวไปสู่ความสำเร็จค่ะ เพราะว่าตัวเมยเองเมยก็พร้อมที่จะพัฒนาตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราได้อยู่ใกล้คนที่มีความสามารถคนที่เชี่ยวชาญในสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้ เมยก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยที่เราจะเป็น Miss Surgery Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง เราจะบอกว่าปีนี้มันคือปีแรกด้วยที่เวทีนี้จัดตั้งขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือมาบอกทุกคนในคลิปนี้เลยว่าฝากเป็นกำลังใจเชียร์เมยด้วย นี่แหละค่ะ เมยคิดว่าเวทีนี้นี่คือตรงล็อกตอบโจทย์ของเมยมากๆ เพราะเมยรู้สึกว่าเนี่ยแหละจะเป็นประตูด่านแรกจริงๆ ที่จะทำให้ตัวเมยเองพัฒนาไปเป็นเมยในเวอร์ชันที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นได้อีก และนี่ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งแน่นอนที่จะทำให้เมยก้าวไปสู่ความสำเร็จ และก็ได้มงทองมาครอบครองค่ะ เพราะฉะนั้นเวทีใหญ่ก็เดี๋ยวต้องเจอกันแน่นอน และเวทีนี้ก็เป็นเวทีแรก เป็นเวทีประตูด่านแรกก่อน เอาใจช่วยเมยด้วยนะคะทุกคน และเดี๋ยวเมยจะมาอัปเดตเรื่อยๆว่าเมยจะต้องทำอะไรที่ไหนอัปเดตอะไรยังไงบ้าง แต่ที่สำคัญคว้ามงมาให้ทุกคนแน่นอนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน คลิปนี้ก็คือไปละ เดี๋ยวเจอกันค่ะ see you นะคะ บ๊ายบาย